Be awesome, Dad. Are you gonna be home soon?
When I get there, I'll read what you have so far and we'll talk about it. Oh, sweetheart, hold on a second. I got another call.
Be awesome, Dad. Are you gonna be home soon?
When I get there, I'll read what you have so far and we'll talk about it. Oh, sweetheart, hold on a second. I got another call.
Can you tell me what you just heard?
Be awesome, Dad. Are you gonna be home soon?
When I get there, I'll read what you have so far and we'll talk about it. Oh, sweetheart, hold on a second. I got another call.
Be awesome, Dad. Are you gonna be home soon?
When I get there, I'll read what you have so far and we'll talk about it. Oh, sweetheart, hold on a second. I got another call.
Be awesome, Dad. Are you gonna be home soon?
When I get there, I'll read what you have so far and we'll talk about it. Oh, sweetheart, hold on a second. I got another call.
อ่ะเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลยนะครับ คำแรกคือคำว่า sweetheart นะครับ ลองสังเกตนะครับคำว่า sweet จะมีการขีดเส้นใต้นะครับ นั่นหมายความว่าเราต้อง put stress หรือเน้นที่พยางค์นี้นั่นเองนะครับ ลองอีกครั้งนะครับ sweetheart sweetheart นะครับ เรามาดูความหมายครับคำว่า sweetheart หมายความว่าอะไรนะครับ เขาบอกว่า used for talking to a person that you love นะครับ นั่นคือใช้เรียกคนนะครับที่เรารักนั่นเองนะครับ especially for a child โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับไว้เรียกลูกนะครับเห็นไหมครับ เพราะลูกเราก็รักใช่ไหมครับ or a person you have a romantic relationship with นะครับ หรือคนที่มีความสัมพันธ์แบบชู้สาวนะครับ เช่นแฟนหรือสามีภรรยานั่นเองครับ Expressions ต่อมานะครับ คือคำว่า hold on นะครับ hold on เป็น phrasal verb นะครับ phrasal verb คืออะไรครับ คือการที่ verb นี่ครับเกิดคู่กับ preposition หรือ adverb หรือจะมีทั้ง preposition และ adverb คู่กันนะครับ แล้วได้ความหมายใหม่ขึ้นมานะครับ เช่นคำว่า hold นะครับเป็น verb เห็นไหมครับ เกิดคู่กับคำว่า on ซึ่งเป็น preposition สองคำนี้รวมกันแล้วจะได้ความหมายใหม่ขึ้นมาครับอ่ะคราวนี้เรามาดูความหมายของคำว่า hold on นะครับ เขาบอกว่า used to tell someone to wait for a short time นะครับคำว่า hold on เนี่ยครับ ไว้บอกใครสักคนหนึ่งนะครับว่าให้รอหน่อยสักแป๊บนะครับเรามาฝึกออกเสียงกันนะครับ phrasal verb คำนี้นะครับ ให้เรา put stress หรือว่าเน้นนะครับคำว่า hold นะครับ แล้วก็พยางค์ต่อมานะครับ ให้เราลิงก์เสียงนะครับ เสียง d กับ on ลิงก์เข้าด้วยกันนะครับ กลายเป็น hold on นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ให้เราลิงก์เสียง n กับ a เข้าด้วยกันครับ กลายเป็น hold on นะครับ แล้วคำว่า second นะครับ ให้เรา stress ตรงคำว่า s นะครับ ทั้ง phrase เราก็จะออกเสียงว่า hold on a second นะครับ อีกรอบนะครับ hold on a second ส่วน expression สุดท้ายในฉากนี้นะครับ คือ I got another call คำว่า call นะครับ หมายความว่ามีสายเข้านะครับเนาะสายโทรศัพท์ที่มีคนโทรเข้ามานั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูการออกเสียงของประโยคนี้กันนะครับ ทั้งประโยคก็จะออกเสียงว่า I got another call อีกรอบนะครับ I got another call ลองสังเกตไหมครับประโยคนี้จะมีการลิงก์เสียงอยู่ระหว่างคำว่า got กับคำว่า another นะครับ เพราะว่าอะไรครับคำว่า another ขึ้นต้นด้วยเสียงสระอะนะครับ ในกรณีนี้เราต้องยืมเสียง t ของคำว่า got นะครับ ยืมมาลิงก์กันนะครับ ก็กลายเป็น I got นะครับ I got และคำว่าแล้วตัวอักษร n กับ o นะครับ มันขีดเส้นใต้ นั่นหมายความว่าให้เราต้อง put stress หรือเน้นที่พยางค์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งประโยคจะออกเสียงว่า I got another call I got another call ส่วน call ที่ขีดเส้นใต้นะครับ เป็น sentence stress นะครับ ให้เราเน้นหนักหน่อยครับคำนี้ เพราะว่ามันเป็นคำที่มีความหมายหลักของประโยคนะครับ อ่ะ เรามาฝึกพูดไปพร้อมกับหนังเลยนะครับ
Be awesome, Dad. Are you gonna be home soon?
When I get there, I'll read what you have so far and we'll talk about it. Oh, sweetheart, hold on a second. I got another call.
Be awesome, Dad. Are you gonna be home soon?
When I get there, I'll read what you have so far and we'll talk about it. Oh, sweetheart, hold on a second. I got another call.
Be awesome, Dad. Are you gonna be home soon?
When I get there, I'll read what you have so far and we'll talk about it. Oh, sweetheart, hold on a second. I got another call.
Be awesome, Dad. Are you gonna be home soon?
When I get there, I'll read what you have so far and we'll talk about it. Oh, sweetheart, hold on a second. I got another call.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำนวนภาษาอังกฤษในฉากนี้นะครับ ภาษาอังกฤษมันคือ skill นะครับ เราต้องฝึกนะครับ ฝึกบ่อยๆ ถึงเราจะพูดคล่องนะครับ และเพื่อเมื่อมาถึงยามที่เราต้องใช้นะครับ เราก็จะพูดเป็นอัตโนมัติของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ practice make you perfect แล้วเจอกันใหม่ครับ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ